รหัสต่อไปค่ะ รหัส GR ค่ะคุณพี่ รหัส GR คุณพี่สำหรับรุ่นนี้ค่ะ รหัส GR นะคะ GR งานหนังวัวลายลิ้นจี่เล็กเหมือนเดิม หนังวัวลายลิ้นจี่เล็กนะคะ ฐานอยู่ที่ เจ็ด นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะคะ สามจุดสอง นิ้วสำหรับตัวฝากระเป๋าค่ะจะเป็นงานหนังวัวเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะพิมพ์ลวดลายคล้ายๆลายหนังจระเข้เนาะนะคะสำหรับรุ่นนี้มีสีให้เลือก หก สีแน่อะไหล่และซิปจะเป็นสีเงินรมดำค่ะ คุณพี่หางซิปจะเป็นรูปนี้ คุณพี่ตรงปลายของหางซิปเป็นรูปรูปแบบหัวใจด้วยน่ารักมากสำหรับ detail ของใบนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะตัวนี้มันจะเป็นงานอะไหล่แบบปึ๊บเป็นงานอะไหล่สปริงนะคะ เปิดปึ๊บนะคะ เวลาที่ปิดคุณพี่ก็แค่เสียบกลับเข้าไปในรูโดนัทแบบนี้เลยนะตัวนี้มันจะเป็นรูโดนัทอยู่เนาะแล้วก็ปลายตรงนี้จะเป็นงานสปริงนะคะ เป็นงานสปริงอ่ะด้านในค่ะ ด้านในจะเป็นงานสองลอนนะ หนึ่งพันกับเก้าสิบ บาทค่ะ รหัส GR คุณพี่สายสะพายเส้นที่หนึ่งค่ะ เป็นงานสายหนังปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดค่ะคุณพี่ตรงนี้จะเป็นงานหัวเข็มขัด สีเงินรมดำนะคะอะไหล่ของเขา สายสะพายเป็นงานหนังคู่ตัวกระเป๋าค่ะ เป็นงานหนังลายลิ้นจี่เล็กเช่นเดียวกัน คุณพี่อุ๊ยเป็นอารมณ์แบบสะพายแบบสั้นๆ ถ้าคุณพี่ตัวสูงเนาะกัญญาสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เนาะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ สายสะพายตัวนี้ อันนี้คือเขาปรับมาอยู่ที่ระดับตรงกลางนะคะ สามารถปรับเพิ่มได้อีกสักประมาณสี่ เอ่อ สี่นิ้ว ก็คือประมาณสักแปดเซนติเมตรนะคะ กัญญาขออนุญาตลองปรับแบบยาวสุดเลยให้ดูนะคะ ว่ากัญญาสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ถ้าสายสะพายแบบยาวสุดเลยสะพายแล้วประมาณไหนเนาะนะคะ เวลาสะพายยาวสุดคือประมาณนี้ เพราะฉะนั้นใบนี้กัญญาขออนุญาตคนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรใบนี้สะพายเป็นงานสะพายแบบน่ารักอะคุณพี่ เอาจริงนะ ไม่ไม่จำกัดคนตัวเล็กหรือตัวสูงนะ ตัวสูงก็สะพายได้นะไซส์นี้อ่ะกระเป๋าสตางค์ค่ะ ใส่ได้จนถึงไซส์ หก นิ้วนะ แต่ว่ากัญญานำเสนอว่าใช้เป็นงานพวก สอง พับบางๆ super compact ใครที่เคยมี super compact นะคะ เอามาใช้คู่กับใบนี้ได้เลย รับรองสบาย ใส่แป้งพับลิปมันลิปกลอสเพิ่มเติมได้นะคะ พวงกุญแจรถ พวงกุญแจด้านใน คุณพี่ผ้าซับในของเขาเป็นงานผ้าร่มสีดำ แล้วก็ช่องใช้งานหลักค่ะ ด้านในตัวเนี้ยมี หนึ่ง สอง สาม สาม ช่องเสียบการ์ด มีช่องเสียบการ์ดด้วยน่ารักมากใบนี้ ด้านในมีซิปค่ะ ด้านหน้าแทนที่จะเป็นช่องล้วงธรรมดา มันจะเป็นช่องเสียบการ์ดเนาะ มันจะเห็นยากนิดนึง อ่ะคุณพี่กัญญาใส่ของสีๆลงไปให้ดูเห็นง่ายขึ้นไหมอ่ะตัวนี้คุณพี่มันจะเป็นช่องการ์ดสามชั้นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีช่องการ์ดสามชั้นตามด้วยช่องซิปอีกหนึ่งช่อง